สมัยกรุงธนบุรี สมัยกรุงธนบุรี เป็นช่วงต่อเนื่องหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่า เมื่อปี พ.ศ. 2310 เหล่าศิลปินได้กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ เพราะผลจากสงคราม บางส่วนก็เสียชีวิต บางส่วนก็ถูกกวาดต้อนไปอยู่พม่า ครั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ปราบดาภิเษกในปีชวด พ.ศ. 2311 แล้วทรงส่งเสริมฟื้นฟูการละครขึ้นใหม่ และรวบรวมศิลปิน รวบรวมบทละครเก่าๆที่กระจัดกระจายไปให้มาอยู่รวมกัน ตลอดทั้งพระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ขึ้นอีก 5 ตอน คือ ตอนหนุมานเกี้ยวนางวานรินทร์ ตอนท้าวมาลีวราชว่าความ ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกรด ตอนพระลักษณ์ถูกหอกกบิลพัท ตอนปล่อยม้าอุปการ อีกทั้งยังมีคณะละครหลวงและเอกชนเกิดขึ้นหลายโรง เช่น ละครหลวงวิชิตณรงค์ ละครไทยหมื่นเสนาะภูบาลหมื่นโวหารภิรมย์ นอกจากละครไทยแล้ว ยังมีละครเขมรของหลวงพิพิธวาทีอีกด้วย